ปลาทองท่องนิยาย บทที่ 67 ท้องฟ้าค่อยๆสว่างเรืองรอง บ่งบอกถึงการมาเยือนของวันใหม่ แต่ทว่าจวบจนดวงตะวันเริ่มจะไต่ขึ้นสูง แสงแดดเจิดจรัสสาดส่องอยู่ภายในตำหนัก อาหลัวก็ยังคงนอนหลับอยู่บนเตียง โดยไม่มีท่าทีว่าจะลืมตาตื่น นางกำนัลที่รอให้หญิงสาวตื่นอยู่นานแล้ว และเห็นว่าไม่สมควรทอดเวลาให้สายไปกว่านี้ เดินมาที่หน้าเตียง คุกเข่าลงกล่าวว่า เนียงเนียง ตื่นบรรทมเถิดเพคะ หนูปี้จะปฏิบัติเนียงเนียง ตื่นบรรทมนะเพคะ อาหลัวไม่ไหวติง หลับตานิ่งไม่คิดจะเอ่ยตอบ นางกำนัลเริ่มร้อนใจ เอ่ยอย่างระมัดระวังอีกครั้ง กายจะยามซื่อแล้วนะเพคะ เนียงเนียง อาหลัวคว้าหมอนกระเบื้องเคลือบขึ้นมาปาใส่ทันที นางกำนัลสะดุ้งตกใจ รีบคลานเข่าถอยออกไป เมื่อเสียงรบกวนสงบลงในที่สุด หญิงสาวจึงนอนหลับตา คิดในใจอย่างเยือกเย็นว่า ให้เวลาค่อยๆฆ่าตัวเราทีละนิดทีละนิดเถิด นางไม่ต้องการขยับตัว และครั้นจะขยับตัว ตื่นแล้วยังไงเล่า เดินไปเดินมาก็แค่ภายในพื้นที่ 30-40 ผิง ของตำหนักแห่งนี้ก็เท่านั้น ปล่อยไปอย่างนี้เถิด ยามอู่หกเคอนางกำนัลพากันประคองอาหาร ไปจัดวางไว้บนโต๊ะ เสร็จสิ้นแล้วจึงเชิญพาอาหลัวอีกครั้ง เนียงเนียง ได้เวลาเสวยอาหารแล้วเพคะ ไม่กิน ออกไป อาหลัวตวาดไล่โดยไม่ลืมตา ยามโยหนึ่งเคอนางกำนัลแข็งใจมาหาอีกครั้ง กล่าวอย่างขลาดๆว่า เนียงเนียง ไม่ได้เสวยอะไรมาทั้งวัน จะมากจะน้อย ก็เสวยสักนิดเถิดเพคะ อาหลัวถูกนางรบกวน จนรำคาญเจียนคลั่ง หากเจ้ายังกล้ามาถามอีก ข้าจะอัดเจ้าให้หมอบ ราตรีมาเยือนอีกครา อาหลัวไม่รู้สึกหิว นางเฝ้าย้อนระลึกเหตุการณ์ทุกฉากทุกตอน ตั้งแต่เพิ่งมายังโลกต่างมิติแห่งนี้ จวบจนปัจจุบัน เวลาหนึ่งวัน นางได้ย้อนระลึกมาจนถึงงานเลี้ยงชมดอกท้อ อันงดงามของฤดูวสันต์ในปีนั้น หญิงสาวคิดอย่างครึ้มใจ อีกประเดี๋ยวก็จะนึกถึงตอนที่หลิวเชี่ยปรากฏตัวแล้ว นางหลับตาลง ย้อนระลึกไปทีละฉาก ทีละฉาก มิอาจตัดใจปล่อยผ่านความเคลื่อนไหว ที่สามารถนึกออกได้แม้แต่ฉากเดียว มิอาจตัดใจปล่อยผ่านถ้อยคำใด ที่เขาเคยเอ่ยแม้แต่คำเดียว ตอนนั้นนางอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลหลี่มา6 ปี นอกจากผู้คนในคฤหาสน์ตระกูลหลี่แล้ว นางไม่เคยสนทนาพาทีกับใครอื่น จึงลืมเสียสนิทว่าตนเองกำลังอยู่ในมิติหนึ่ง ครั้งแรกที่ได้ออกไปจากคฤหาสน์ เขาอุตส่าห์ช่วยนางเอาไว้ด้วยความหวังดี ไม่ให้นางศีรษะทิ่มตกลงไปในน้ำ แต่นางช่างร้ายนัก ไปทำร้ายเขาตกน้ำ เพียงเขาเผลอตะลึงมองช่วงขาของนาง นางคงคิดจะทดสอบดูว่าวิชาคาราเต้ที่ตนฝึกมาใช้การได้แค่ไหนกระมัง หรือเป็นเพราะอุปนิสัยในโลกปัจจุบันผลักดันให้กระทำลงไปเช่นนั้นท่าตีลังกากลางอากาศของหลิวเจ้น่าหมองมากทีเดียว หากไม่ใช่เพราะกลัวว่าเขาจะเอาคืน นางคงปรบมือร้องชมอย่างห้ามใจไม่อยู่ไปแล้ว เขาเองก็เขลานัก วิทยายุทธสูงส่งปานนั้นแท้ๆกลับถูกนางใช้สันมือฟันสลบเสียได้ นางใช้กลยุทธ์หลอกล่อซ้ายจู่โจมขวา ถัดมาคือใช้ท่าไม้ตายป้องกันสุนัขป่า โจมตีจุดยุทธศาสตร์ของเขาอย่างจัง แล้วซ้ำสันมือสับเข้าไปอีกหนึ่งที นึกถึงตรงนี้ เรียวปากหญิงสาวได้คลี่รอยยิ้ม ขยายเป็นรอยยิ้มบางๆอย่างเผลอตัว ก่อนจะเคลิ้มหลับไปนางยังแอบยิ้มขันที่ตนปล้นทรัพย์หลิวเจ้เสียเกลี้ยงเกลาที่แท้ถังทองคำใบแรกของนาง ขุดมาได้แบบนี้นี่เอง น่าเสียดายจนบัดนี้นางก็ยังไม่ได้คืนเงินให้เขาเลย นางกำนันคุกเข่าลงกับพื้นรายงานว่าอาหลัวนอนอยู่บนเตียงมา1 วันเต็ม จือหลีบีบพู่กันจุ่มชาดในมือแน่น อดอาหารอย่างนั้นหรือ ไม่ต้องไปสนใจ ตามใจว่านางจะกินหรือไม่ ชายหนุ่มกล่าวเสียงเรียบ ขณะที่คิดในใจ เจ้าโปรดปรานการกินออกแบบนั้น ข้าจะดูสิว่าเจ้าอดทนได้สักกี่น้ำ จงกำชับไปว่า นับตั้งแต่พรุ่งนี้ ให้เปลี่ยนอาหารทุกหนึ่งชั่วยาม วันรุ่งขึ้น นางกำนันไม่กล้าปลุกอาหลัว หญิงสาวถูกกระตุ้นให้รู้สึกตัวตื่นเพราะกลิ่นหอมฟุ้งของอาหาร ครั้นลืมตาขึ้น นางกำนันก็รีบก้าวเข้ามาหา เนียงเนียงจะเสวยอาหารหรือไม่เพคะ อาหลัวมองนางอย่างเย็นชา ก่อนจะหลับตาครุ่นคิดในใจ เมื่อคืนนึกไปถึงตอนไหนแล้วหนอ อ๋อ แล้วเล่นงานหลิวเจ้สลบในงานเลี้ยงชมดอกท้อ วิทยายุทธของเขาสูงส่งปานนั้นกลับถูกเราอัสลบเสียได้ นึกไม่ถึงเลยจริงๆ หญิงสาวลืมตาขึ้น มองไปที่นอกหน้าต่าง ยามนั้นอากาศก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันกระมัง น่าเสียดาย นางไม่ได้ไปที่สวนดอกท้อแห่งนั้นอีกเลย ไม่ทราบว่ายังมีดอกท้ออยู่หรือไม่ ตั้งเดือนสี่เข้าไปแล้ว อาหลัวลุกขึ้นนั่ง บนร่างยังคงสวมชุดกระโปรงที่ถูกจือหลีฉีกขาด นางลงจากเตียงอย่างแช่มช้า กล่าวเสียงเรียบ นำเสื้อผ้ามาให้ข้าหนึ่งชุด นางกำนันเห็นนางลุกขึ้น ก็ไปนำเสื้อผ้ามาให้อย่างยินดี และช่วยสวมให้นางอย่างระมัดระวังจนเรียบร้อย จากนั้นก็กล่าวว่า หลังจากล้างหน้าล้างตาแล้ว เนียงเนียงเสวยอะไรสักนิดนะเพคะ อาหลวงไม่ตอบคำ ล้างหน้าจนสะอาด จากนั้นถักผมเป็นเปียเดี่ยวด้วยตนเอง โดยไม่ให้นางกำนันช่วย เสร็จแล้วหยิบหนังสือมาเล่มหนึ่ง กลับขึ้นไปซุกตัวบนเตียงต่อ ทุกระยะหนึ่งชั่วยาม อาหารบนโต๊ะจะถูกเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ หญิงสาวไม่แม้แต่จะเหลือบมองอาหารเหล่านั้น เมื่ออ่านหนังสือจนเหนื่อย ก็เอนกายลงนอน ย้อนระลึกถึงความหลังต่อ ตกกลางคืน นางกำนัลได้ไปรายงานให้จือหลีทราบอีกครั้ง ยังไม่ยอมกินอีกหรือ หัวใจจือหลีกระตุกแรง ขบกรามถามว่า น้ำก็ไม่ดื่มหรือ ไม่ดื่มแม้แต่หยดเดียวนะเพคะ ชายหนุ่มตวัดมือ กวาดถ้วยน้ำชาบนโต๊ะพลิกร่วงตกลงพื้น มองดูน้ำชาไหลลงตามขอบโต๊ะ หยดร่วงลงข้างล่าง ก่อนจะยื่นมือที่สั่นละลิกออกไป รับเอาไว้หนึ่งหยด อาหลัวไม่กินไม่ดื่ม ชีวิตของนางก็จะไหลรินมลายไปทีละหยด เช่นนี้เหมือนกันกระมัง นางยินยอมตายโดยไม่ยอมแต่งงานกับเรา ความคิดนี้ได้นำพาความเจ็บปวดรวดร้าว และลอกแล้วลอกเล่าอาจกระแทกใส่หัวใจของเขา ไม่ขาดสายดังเปลี่ยวขึ้นจบจนความเจ็บปวดกลายเป็นความด้านชา จะบอกความจริงกับนาง ปล่อยให้นางได้อยู่กับหลิวเจ้แล้วกล้ำกลืนความเจ็บปวดทั้งมวลลงไปเพียงลำพังหรือ แต่ทว่าเพียงนึกว่าอาหลัวจะสมรสกับหลิวเจ้และไปจากเขานับตั้งแต่นี้ เขาก็ยิ่งยากจะทนทาน ยากยิ่งจะเอ่ยปาก3 ปีที่เมืองเปียน ความทุกข์ตรมที่ต้องเฝ้าคะนึงหาทุกทิวาวัน ยังคงแจ่มชัดอยู่ในใจ เขาไม่ต้องการจะเฝ้าคะนึงหาอีกแล้ว ไม่ต้องการปล่อยนางไป และตนเองต้องริมรสความทุกข์ทรมาน เช่น3 ปีที่ผ่านมาไปตราบชั่วชีวิต หากปล่อยนางไป ความริษยาหึงหวง และความคะนึงหาจะแปรเปลี่ยนเป็นหนอนแมลง อันมีพิษสุดร้ายแรงชอนไชเข้าสู่ร่างกาย กัดกินหัวใจ กัดกินตับไตของเขาทีละคำ จวบจนตัวเขาเหลือเพียงคราบร่างที่ว่างเปล่า จวบจนสิ้นลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ชายหนุ่มทิ้งตัวลงบนเก้าอี้อย่างหดหู่ใหญ่จึงยากเย็นปานนี้ ไม่ปล่อยมือหัวใจก็เจ็บ ปล่อยมือหัวใจก็เจ็บ อาหลัวเจ้ารู้หรือไม่ ว่าให้โจทย์ที่ยากเย็นเพียงใดแก่ข้า อาหลัวจำได้ว่า มนุษย์เราหากดื่มแต่น้ำเพียงอย่างเดียว จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ7 วัน แต่ถ้าไม่กินไม่ดื่ม จะต้องตายภายใน3 วันอย่างแน่นอน ที่นี่ไม่มีน้ำตาลกลูโคสไม่มีน้ำเกลือ เมื่อสิ้นวันที่3คิดจะช่วยชีวิตนางก็สายเสียแล้ว หญิงสาวนอนพึมพำอยู่บนเตียง หลิวเช่ ให้ข้าคิดถึงท่านอีกวันเดียว วันเดียวนี้คงพอให้ข้านึกเรื่องทั้งหมดจบสิ้นกระมัง วันที่3หญิงสาวไม่แม้แต่จะลงจากเตียง และไม่กระดุกกระดิก จือหลีลุกพรวดขึ้น ล้มโต๊ะตรงหน้า ซึ่งจัดวางอาหารหรูหราเอาไว้เต็มโต๊ะจนพลิกคว่ำบรรดานางกำนัลและขันทีต่างสะดุ้งตกใจจนหมอบคุกเข่ากันสลอน ชายหนุ่มเดินย่ำเท้าเร็วๆ อยู่ในห้อง239 สุดท้ายพุ่งปราดไปทางตำหนักอี้หัว พึ่งย่างก้าวออกไป ใจก็ร้อนรนนัก ไม่ทราบว่านางเป็นอย่างไรบ้างแล้ว อาการปวดแบบที่พุงขึ้น เสียดแทงใจส่งผลให้มือเท้าอ่อนเปลี้ยไร้ซึ่งเรี่ยวแรงจะใช้วิชาตัวเบา เมื่อเดินเข้าไปในตำหนัก สายตาชายหนุ่มกวาดมองไปเห็นอาหลัว ที่ซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดบนเตียง ความเจ็บปวดนางหมื่นศรทะลวงใจ เขารีบก้าวยาวๆเข้าไปหา ช้อนร่างบางขึ้นมาประคองเอาไว้ในวงแขน ครั้นมองเห็นริมฝีปากของนางแห้งผาก จนปริแตก ก็ตะคอกออกมาอย่างลืมตัว เจ้าพวกไม่ได้ความ ไม่รู้จักป้อนน้ำหรือยังไง ก่อนจะเขย่าร่างบางในอ้อมแขน อาหลัว ตื่นสิ อาหลัวลืมตา อันไร้แววขึ้นมามองเขา ชายหนุ่มเห็นนางลืมตา ก็รีบสั่งนางกำนันทันที เอาน้ำมา ไม่ ไม่ดื่ม เสียงหญิงสาวอ่อนละโหยถามว่าเด็ดเดี่ยว เจ้า ชายหนุ่มมองนางอย่างปวดร้าว อาหลัว ต้องทำอย่างไร เจ้าจึงจะหยุดทรมานข้า เขาส่วนเซถอยหลัง โถมออกจากตำหนักอี้หัวดังพายุ อาหลัวข้าขอร้องเจ้า เจ้าก็ไม่ยอมกินอาหาร หากหลิวเจ้มา เจ้าจะยอมกินใช่หรือไม่ ความปวดร้าวได้แผ่ขยายภายในใจอีกครั้ง ชายหนุ่มแหงนหน้ามองท้องฟ้าราตรี ค่ำคืนของเมืองเฟิง มักจะมีดวงดาวมากมายเช่นนี้ กระพริบดูวูบวาบ นั่นคือหัวใจที่แตกสลายเป็นเสี่ยงๆบินลอยสู่ท้องฟ้า เขาพยายามดิ้นรนอย่างสิ้นแรง สุดท้ายตัดสินใจกัดฟัน สั่งขันทีรับใช้ว่า ถ่ายทอดคำสั่ง เรียกตัวผิงหนานหวังเข้าวังหลวงโดยด่วน หลิวเจ้ได้ทราบข่าวเรื่องอาหลัวอดอาหารแล้ว และกำลังร้อนรนกระวนกระวายอยู่ในวังอานชิงหวัง เขาอยากจะเข้าวังหลวง แต่ก็กลัวว่าหากได้พบนางแล้ว จะห้ามใจตัวเองไม่อยู่ พานางหนีไป เช่นนั้นที่อุตส่าห์ให้จือหลี พานางเข้าสู่สุสานกษัตริย์ จะเท่ากับสูญแรงเปล่า หากนางไม่ยอมเป็นสนมของจือหลี ก็มีแต่ต้องตายสถานเดียว แต่หากไม่ได้พบหน้านาง เขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ วางใจไม่ลงเช่นกัน เขาตัดสินใจไม่ถูกจริงๆ ว่าควรทำอย่างไรดี ด้วยเหตุนี้เมื่อขันทีจากวังหลวงมาเยือน และประกาศราชโองการจบ ชายหนุ่มจึงรีบติดตามขันทีเข้าวังหลวงทันที ภาพที่หลิวเจ้ได้เห็นเมื่อก้าวเข้าไปในห้องอักษร คือภาพหนิงหวังองค์ใหม่ ยืนอยู่ข้างโต๊ะทรงงาน แผ่นหลังดูหม่นหมอง ขณะที่เขากำลังคุกเข่าถวายบังคม จือหลีได้ชิงเอ่ยขึ้นมาเสียก่อนว่า มิต้องถวายบังคมแล้ว อินชื่อ จากนั้นก็เบือนหน้ามา ฝืนใจคลี่ยิ้ม น้ำเสียงว่างโหวง นาง นี่วันที่3แล้ว เจ้าจงไปดูนางเถิด หลิวเจ้ไม่ทราบว่าควรกล่าวอย่างไรดี ได้แต่เอ่ยทับเบาๆ พะยะค่ะ ฉันไม่ต้องพูดแล้ว ข้าเข้าใจดี บางที มุมปากจือหลีโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มเย้ยหยันตนเอง บางที นางอาจจะยอมฟังคำเกลี้ยกล่อมของเจ้า จงไปเถิด หลิวเจ้ทอดถอนใจ ดวงตาของจือหลีแดงซ่านด้วยสายเลือด2 วันวันนี้จือหลีคงต้องทุกข์ใจอย่างมาก หลิวเจ้ถอยออกมาจากห้องอักษรอย่างเงียบกริบ แล้ววิ่งตรงไปยังตำหนักอี้หัว ชายหนุ่มผลักเปิดประตูตำหนัก เมื่อเห็นว่าผู้ใดเข้ามา เหล่านางกำนัลก็พากันคุกเข่าลง กล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน ถวายบังคมผิงหนานหวังเพคะ ออกไปเถิด หลิวเจ้สั่งเสียงเรียบ บรรดานางกำนัลทยอยกันออกไปตามคำสั่ง อาหลัวได้ยินเสียงของหลิวเจ้ก็ลืมตาขึ้น ครั้นเห็นว่าผู้ที่นางกำลังคิดถึงในฝัน ได้มาอยู่ตรงหน้าแล้วจริงๆ หญิงสาวจึงคลี่ยิ้มสดใส ยื่นมือไปหาเขา หลิวเจ้เกิดอุปทานราวกับนาง คือดอกไม้กลางพายุฝน ที่ใกล้จะถูกกระหน่ำซัดร่วงหล่น เพียงพริบตาก็โรยรา เขาอยากจะวิ่งโถมเข้าไปโอบนางสู่อ้อมอกใจแทบขาด แต่เท้าเพิ่งขยับก็รั้งตัวกลับทันที ไม่ เขาทำไม่ได้ ชายหนุ่มได้แต่กล่าวเสียงแหบพร่า อาหลัว ใหญ่จึงไม่กินอาหารเล่า เจ้ากำลังทรมานใครกัน อาหลัวรออยู่อึดใจใหญ่ ครั้นเห็นเขายังคงยืนห่างออกไปสองจั้งดังเดิม ก็นึกในใจยังปวดร้าว เขาไม่สนใจเราอีกแล้วหรือ น้ำอุ่นจัดรืนขึ้นในดวงตา พูดเสียงสั่นระริก ท่านมาเกลี้ยกล่อมให้ข้ากินอาหาร จากนั้นก็ยอมแต่งงานกับจือหลีได้โดยดีหรือ หลิวเจ้พยายามควบคุมตนเอง กล่าวเบาๆ อาหลัว จือหลีดีต่อเจ้ามากจริงๆ เจ้า ข้าไม่อาจทนดูเจ้าตายได้ แม้ต้องให้เจ้าเป็นพระสนมของเขา ข้าก็ยินดี แต่ข้ายินดีตาย ดีกว่าต้องอยู่ในวังหลวงไปตราบชั่วชีวิต น้ำเสียงหญิงสาวเด็ดเดี่ยว หลิวเจ้ก้มหน้าลง มองดูมือตนเองที่กำเป็นหมัดแน่น แล้วพลันตวาดว่า ยกน้ำแกงมาหนึ่งชาม นางกำนัลยื่นน้ำแกงจืด ซึ่งเตรียมไว้เรียบร้อยแต่แรก ไปให้ทันที ชายหนุ่มรับมา เดินเข้าไปหาอาหลัวทีละก้าว วันนี้เจ้าไม่กินก็ต้องกิน นางมองเขาอย่างร้าวราน ในดวงตาดังแก้วใส ทอประกายรักใคร่อย่างลึกล้ำ อันทำให้หัวใจของเขาแหลกสลาย ก่อนจะเมินหน้าหนี พวกท่านต้องการให้ข้ามีชีวิตอยู่ แต่แบบนี้ข้าไม่มีความสุข ท่านรู้ไหม ไฉนท่านจึงมาเป็นผู้บังคับข้าเล่า มือชายหนุ่มกระตุก แทบจะถือถ้วยเอาไว้ไม่อยู่ ขบกรามกรอด ก้าวพรวดเข้าไปหา ยื่นมือไปจี้จุดชีพจรของนาง แล้วเรียกนางกำนัลมาประคองนางขึ้นนั่ง จากนั้นมือแข็งแรงก็บีบปากนางอ้าออก ป้อนน้ำแกงจืดเข้าไปในปากหนึ่งช้อน นิ้วมือกดลำคอของนาง ใช้พลังภายในบีบบังคับ ก็ส่งน้ำแกงจืดผ่านลงลำคอไปได้ สีหน้าชายหนุ่มเครียดกระด้างไม่ยอมสบสายตานางป้อนน้ำแกงจืดลงไปทีละช้อนจนหมดถ้วยจึงค่อยหยุดมืออาหลัวไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะบังคับนางให้กินเช่นนี้นางมองหน้าเขาน้ำตาลินไหลลงมาตามพวงแก้มทีละหยด ครู่หนึ่งให้หลังหลิวเจ๊คลายจุดให้นางจากนั้นมองนางอย่างเงียบงันอาหลัวถลึงจ้องมองตาเขาเขียวปัดทั้งน้ำตา ต่างมองหน้ากันโดยไร้วาจา จือหลีเดินเข้ามาในตำหนักพลางถามขึ้นเบาๆกินแล้ว เชิญใช้พลังภายใน หลิวเจ๊อ่อนใจนักการใช้วิธีนี้บังคับอาหลัวเขามีหรือจะใจร้ายได้ลงคอแต่ทว่าหากไม่ทำเช่นนี้แล้วจะทำให้นางกินได้หรือชายหนุ่มแข็งใจกล่าวกับจือหลีว่า หากนางยังไม่ยอมกินได้ฝ่าพระบาทโปรดใช้วิธีนี้เถิดพะยะค่ะ อาหลัวเบิกตากว้างยังตกใจโมโหแทบคลั่งนางพยุงกายขึ้นเหลียวซ้ายแลขวาก่อนจะตวัดมือปัดแจกันประดับใบหนึ่งบนโต๊ะกลิ้งตกลงพื้นแจกันแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนางร้องไห้โฮพลางก้มลงหยิบเศษแจกันขึ้นมาหนึ่งแผ่น พวกท่านต่างบังคับข้า ข้าจะตายเดี๋ยวนี้ หลิวเจ้ใจหายวาบรีบพุ่งเข้าไปขวางนางไว้สองแขนรวบกอดนางแล้วลำคอก็ตีบตันอาหลัวผอมถึงเพียงนี้ก็ถูกทิ่มแทงจนหัวใจเขาเจ็บปวด จือหลีหน้าเปลี่ยนสีทันทีตวาดสั่งว่า เก็บของมีคมในห้องนี้ พวกนี้ออกไปให้หมดพวกเจ้าสี่คนจงเฝ้านางเอาไว้ตลอด12ชั่วยาม นางกำนัลรีบร้อนวิ่งเข้ามาในตำหนักเก็บกวาดเศษแจกันแตกบนพื้นย้ายข้าวของที่ถูกระบุภายในห้องออกไปอย่างรวดเร็วอาหลัวถูกกักตัวในอ้อมแขนของหลิวเจ้เบิ่งตามองพวกเขาสะบั้นความคิดทั้งหมดของนางอย่างโกรธเกรี้ยวและสิ้นหวังพลันเกิดอาการหน้ามืดสลบไปหลิวเจ้วางร่างบางลงบนเตียงอย่างเบามือและถวายบังคมหลิงหวังองค์ใหม่ ขอมอบนางให้ใต้ฝ่าพระบาทแล้วพะยะค่ะ กล่าวจบก็ถอยออกไปจากตำหนักอี้หัวจือหลีมองเงาหลังของญาติผู้น้องที่ค่อยๆจากไปอย่างเงียบงันเผยอปากมาจะเรียกร้างอีกฝ่ายไว้แต่สายตาพลันเหลือบไปเห็นใบหน้าของอาหลัวอันทำให้เขายากจะตัดใจในใจจึงพลุ่งพล่านเหวี่ยงหมัดต่อยเปี้ยงใส่ผนัง เหล่านางกำนัลต่างสะดุ้งตกใจรีบคุกเข่าลงอ้อนวอนโดยพร้อมเพรียงกัน ใต้ฝ่าพระบาทเพคะ ชายหนุ่มตวาดไล่เสียงกระด้าง ออกไป ครั้นนางกำนัลต่างทยอยกันออกไปจากตำหนักอี้หัวจนหมดแล้วชายหนุ่มจึงเดินไปยังริมเตียงประคองหญิงสาวที่เขามอบหัวใจให้ขึ้นมาอย่างทนุถนอมให้นางอิงแอบกับอกเขานางผอมเหลือเกินขดตัวอยู่ในอ้อมอกของเขาดังลูกสัตว์ตัวน้อยชายหนุ่มพึมพำเบาๆ อาหลัว ข้าลำบากใจเหลือเกินข้าแค้นใจตนเองนัก ยายจึงตัดใจไม่ได้ ยายข้าจึงไม่อาจตัดใจได้หนอ ชายหนุ่มอิงแอบศีรษะกับเรือนผมนุ่มสลวยของนาง อาหลัว ข้ารักเจ้าเสียจนจำตนเองไม่ได้ข้าฝืนใจเจ้าเช่นนี้พากเจ้าสองคนจากกันหากเป็นการก่อน ข้าจะไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้เด็ดขาดแต่ทว่าบัดนี้ข้ากลับทำลงไปแล้วทั้งที่มีหนทางอีกสายชัดๆข้ากลับไม่อาจตัดใจกล่าวออกมา อาหลัว ทันทีที่ข้ากล่าวออกมาเจ้าก็จะจากข้าไป เจ้าก็จะสมรสกับเขาให้ข้าต้องเบิ่งตามองเจ้ากับเขา ร่วมบินเคียงคู่ อาหลัวเจ้ารู้หรือไม่ว่านั่นเป็นเรื่องที่โหดร้ายต่อข้ามากเพียงใด อาหลัวหากเจ้ายินยอมให้ข้าโอบกอดอย่างว่าง่ายเช่นนี้ตลอดไปไม่ผละจากอ้อมแขนของข้าไปตราบชั่วชีวิตจะดีสักเพียงใดหนอ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ